จังหวะ อือเห็นบ่แตกแม่นบ่หม้องมันแตก
กรรมวิธีเฮ็ดข้าวต้มมัด
อืม
นี่ มัดเข้าไป
มัดให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เดี๋ยวสิเอาลงโซเชียลให้
โอน
<laughs> อ้าวมีรูปในโซเชียลเด้อ
โอ้ยเล่นเพิ่นก็เคลียร์บ่มึนหูมึนตาเนาะเคลียร์ไปเคลียร์มาก็ผิดกันบาดผัวกับเมีย
อืมเคลียร์ไปเคลียร์มา
อืมเคลียร์ไปพ้อแนวบ่แม่นก็ผิดกันอืม
โอ้ย มาจะตีสาม
มาตั้งแต่เช้าพู้นเดะน่ะนาง
มันสิซื้อมันซื้อ
โอ้
ผู้เฮ็ดก็ต้องอธิบายกรรมวิธีให้นำแหน่
อธิบายจั่งใด
<laughs> เออวิธีการเฮ็ดหนึ่งหยิบใบตองว่าซั่นเด้อ <laughs>
เอออ้าว เบิ่งแล้วบ่
อ่า
เอา
เนี่ย เป็นหยังคือเป็นหยังคือต้องบิดข้าง
ก็บิดทางข้างมันจั่งสวยงาม
ๆอ๋อบ่ให้บิดตรงๆนะครับมันสิบ่อืม
บ่ให้บิดตรงตรง
อ่า นั่นน่ะเห็นน่ะ สวยพร้อมเนี่ยนะสวยสวยน่ะอ่า
อืม
ถามเขาเขาอีหนูเอาเมียเรา
สวยสวย
อีหนูไปหรอกเมีย
บอกเขาจะมานี่ก่อนอยู่ สองสามโมงละ ก็โทรมานำลงขึ้น เพื่อนจะไปส่งเงินให้ลูกสาวมันลูกสาวมันโทรมาเอาเงิน
ยี่สิบบ่
ที่เห็นอยู่ ตรงผา
สิบ
ของ
อืม
บ้านเปิดของมันก็หรอ ตายก็คือ
บ่ได้บอกเขาเจ้าปูแพรเขียวให้ตลอดอยู่นี่
อุ้ยคือหนาอยู่ไงอุ้ย อุ้ย
ไกลเพิ่นเด้อ เอื้องบอกเพิ่นปูแพรเขียวนำเด้อเอื้องบอกเพิ่นปูแพรเขียวนำเด้อ
ไม่เกี่ยวเลย
ปูแพรเขียวแล้วก็ปูสาดทับนั่น